ช่องเยอะเหมือนกัน มีซิปหลักให้ 2 ซิปดีไซน์สวยด้านหน้าเป็นงานปักอย่างดี มีสายยาวให้นะ ราคาเต็ม 2990 นะคะ เซลล์แล้วเหลือ 2,499 บาท เซลล์แล้วเหลือ 2,499 บาทนะคะ และรุ่นนี้น้องฮอตน้องฮิตไม่เหมือน 28 เลย น้องคือคลาสสิก 48 ช่องเยอะมาก แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฐานกระเป๋ากว้าง ใส่ของได้เยอะ ช่องข้างหลังสุดเป็นช่อง wallet โดยตรงค่ะ ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์ให้ยุ่งยาก ราคาเต็ม 2,890 เซลล์แล้วนะคะ เหลือเพียง 2,399 บาทเท่านั้น สายสะพายยาวมีให้สายสั้นเอาออกไม่ได้ ถ้าจะใส่สายยาวนะคะ มีตัวคล้องสายด้านข้างให้ลูกค้าใส่เข้าไปเลยค่ะนะคะ ทั้งหมดที่อธิบายไปนะลูกค้าอยากดูสีเพิ่มเติมตอนนี้ต้องทักหาแอดมินก่อนนะ เพราะว่าตัวโชว์จะมีไม่ครบนะคะอ่ะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นคลาสสิก 45 เป็นอีกรุ่นที่ลูกค้าขอเยอะเหมือนกัน แล้วจะบอกว่าถ้าใครชอบช่องเยอะการจัดระเบียบช่องแบบเยอะๆเลยนะคะ ลูกค้าขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้จะเป็นช่องที่เยอะที่สุด ราคาเต็ม 2,890 ราคาเต็ม 2890 และเซลล์แล้วเหลือเพียง 2399 ไปมาที่เป้กันบ้าง น้องเป้คนนี้เป็นเป้คลาสสิก 53 นะคะสะพายหลังได้มีสายคู่ให้ เป้เนี่ยจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ลูกค้าไม่ได้เป็นไซส์กลางไซส์ใหญ่ใดๆ ช่องเยอะมากๆเหมือนกันอันนี้นะคะ บางคนไม่ชอบสะพายกระเป๋าถือเลยชอบเป็นเป้มากกว่า แต่ถ้าเกิดจะสะพายเป้ใบใหญ่เกินมันก็จะดูเถอะทะไป ลูกค้าเอาเป็นรุ่นนี้เลยหรือราคาเต็ม 3,190 ราคาเต็ม 3190 นะคะ ลดแล้วจะเหลือ 2,699 บาท ได้เป้ไปสะพายในราคา 2,600 ถือว่าคุ้มมากๆ สีอื่นๆมีด้วยค่ะ แต่อาจจะต้องทักแชทหาแอดมินนิดนึง